ไอเราก็ขับรถจากเส้น อ่อนนุชนะครับผม พอดีไปออดิชั่นวงดนตรีมานะครับ เพื่อที่จะไปอีกร้านหนึ่งอยู่แถวเส้น ตัดใหม่นะครับผม เป็นตัดใหม่กรุงเทพกรีฑานะครับ เพื่อไปเล่นประจำร้านนี้นะฮะ แล้วท่านสังเกตดูว่าตอนนี้เนี่ย เส้นศรีนครินทร์รถแม่งโคตรติดเลย นะครับ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ วันธรรมดา และ รถติดแบบธรรมดาของเส้นนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเย็นไงแบบ ประมาณหกโมงอะไรอย่างเงี้ย นี่คือหกโมงหกโมงครึ่งนะ เอ่อ อ่ะ นี่ผมก็ขับไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะ แล้วผมก็ไม่เห็นด้วย เนี่ยมันมาขึ้นตอนเนี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้ตัวนะ ว่ามัน ว่ามันขึ้นโชว์แล้วนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ปั๊ม เดี๋ยวผมจะไปจอดแวะปั๊ม นะครับ เพราะว่าเพิ่งรู้ตัวอีกทีนึงว่าเอาเนี่ย ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่ามันขึ้น เดี๋ยวต้องไปจอดแวะปั๊มว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อยู่ดีๆน้ำน้ำก็ล้นออกมาครับผม แล้วก็ ไฟ ไฟตัวเนี้ยก็โชว์ เดี๋ยวต้องดูก่อนไม่รู้ว่าเครื่องฮีทหรือเปล่า เพราะว่าร้อนมากเลย
อ่าเราลองสตาร์ทรถอีกรอบนะครับ ก็ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็โค้ดไม่ขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยว ลอง พักให้เย็นสักแป๊บ แล้วก็ค่อยๆขับไปร้านเอาตอนนี้โค้ดขึ้นแล้วนะครับ มันขึ้นอีกแล้ว น้ำพุ่งอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จะค่อยๆ ขับไปทำงานแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวไม่ทันงานนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลูกค้าหลายๆคนหรือคนขับรุ่นนี้ก็ อย่าขับเกิน สี่พัน รอบประคองไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ลอง เดินทางแบบช้าๆดูแล้วก็พักบ้างเติมน้ำหน่อยนะฮะ
สรุปคือพัดลมไม่หมุนนะฮะ
ตอนนี้ผมก็ต้องหาศูนย์ที่ใกล้บ้านนะครับ เพื่อเข้าศูนย์ด่วนๆเลยนะครับ รถจะได้ใช้ทำงาน เพราะผมพูดง่ายๆรถผมเนี่ยเป็นรถบ้านเนาะรถบ้านก็คือ ใช้ทำงานทุกวันทุกวันเลยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะซีเรียสกับกับน้องมาก เพราะว่า มันเป็นเหมือน รถที่ต้องใช้ทำมาหากินนะเนาะเราก็ต้องทำงานกับมันนะครับ กับรถ คันนี้นะฮะสรุปก็เราโทรเช็คแต่ละศูนย์นะครับ ศูนย์ใกล้บ้านเรา หรือว่าใกล้ที่ทำงานเราก็คือ ตอนนี้ที่อยู่ใกล้สุดเลย เอาแบบใกล้สุดจริงๆอ่ะก็ สาขา Honda Big Wing เลียบด่วนนะครับ ก็ต้องรีบเข้าด่วนนะครับ จะไปสาขาที่ตัวเองออกรถก็ไม่ไหว เพราะยังต้องทำงานอยู่นะ อ่ะก็เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์แล้วเรามาดูบทสรุปกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับรถเราทำไม ถึงขึ้น โค้ดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็น้ำได้ไหล ออกแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีควันนะฮะ แล้วพัดลมก็ไม่หมุนอีกต่างหากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นและค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้น้องทำงานแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ อ่ะ เห็นยังทุกคน น้องกลับมาทำงานได้แล้วนะฮะ หลังจากพังไปก็คือเราเปลี่ยน มอเตอร์ชุดใหม่นะครับ แล้วก็ไล่ ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจุดสี่สองสี่สามสตางค์ประมาณนั้น อ่ะ กลับมาใช้ได้แล้ว ทำงานเหมือนเดิมครับ